เช้านี้จัดต้นมะยงชิดกันนะคะ นี่ค่ะ สองต้นก็จะเบาๆหน่อยนะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกดี คนจัดก็รู้สึกว่าจัดสบายด้วยค่ะ ไม่เหนื่อยไม่หนักมากนะคะ นี่ก็เป็นต้นที่จัดส่งให้ลูกค้านะคะ นู่นข้างหลังแพ็คไว้เยอะเลยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวก็เดินทางแล้วค่ะ เวลาที่เราจะเดินทางนะคะ เราก็ต้องแพ็คอย่างดีเลยนะคะ ไม่ให้ต้นขยับได้เลยค่ะ นี่ก็แพ็คต้นมะยงชิดเนี่ยนะคะ ลูกค้าก็สั่งซ้ำก็มีค่ะ ลูกค้านะคะที่อยู่ไกลๆนะคะ มาไม่ได้บางทีก็สั่งไปฝากญาติค่ะ สั่งซ้ำหลายหลายท่านเลยนะคะ ที่เจอเป็นลูกค้าเก่าค่ะ เวลาแกะก็ให้กรีดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงก้นกล่องด้วยนะคะ แล้วก็จะแกะง่ายค่ะ แล้วก็แพ็คไปแน่นเลยนะคะ ต้นไม่ขยับเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ขยับเลยนะคะ สามารถนอนได้ด้วย